โอ้ย เว้าถึงความลำบากพี่น้องครับเว้าต่อจากไรน้ำตา
เว้าเทิง เทิงเว้าเทิงน้ำตา
เห็นแต่กี้เอาอีหล่าเอ้ยตะกี้คือประมาณระหว่าง20-30
ไหล
ปีที่แล้วซั่น
มาจุตินะพ่อยุทธว่า
วางสัตว์อีหลีแหละพี่น้อง เว้าความเก่าความหลังเว้าพื้น อาชีพเฮาอยู่มาเนาะพอหยุดก็สิวันที่5นี่ก็สิครบ33 ปีเนาะ บ่อายุเด้ อยู
อยู่มา
่มาในวงการ คือเว้าในไร่ล่ะครับเงินบ่มีฝาก ที่พอได้ใช้ อันสิเปลี่ยนอาชีพก็จักสิเปลี่ยนไปหยังคันเปลี่ยนอาชีพก็สิไปขับรถกรุงเทพพ่อยุทธเคยไปขับรถเมล์เนาะ บ่เคยขับก็ได้ไปขับครับรถเมล์ ขับรถเมล์แล้วก็ ทั้งได้ห่างไกลครอบครัวทั้งเงินก็บ่ได้ ไปไสก็ถูกแต่
ต้มแต่ตัวจ้ะ
ถูกแต่ต้มแต่ตัวเหมือนเงินไปจัดรายการวิทยุอยู่ 3 4 5 ปีก็บ่ได้เงินพี่น้อง หมด ขายทอง ขายทองเติมน้ำมันรถ หมดไปว่ามัน2-3 บาทตอนนั้นก็ได้ หามาสะสมมา กลับมา ช่วงอุ๋งอิ๋งเข้ามายังบ่เนาะพ่อยุทธมีเงินฝาก ครั้งหนึ่งเคยมีเงินฝากถึง7 หลัก จากไม่มีอะไรเลย หนี้สินก็อยู่ทางหลัง แต่หนี้ธ.ก.ส.อยู่30,000 บาท เป็นอยู่5 ปีเด้อเนาะ เป็นอยู่5 ปีจังใส่เพิ่นแล้ว บ่แม่นใส่แล้วมาปิดอยู่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ แม่นเด้เนาะเฒ่าเนาะมาปิดอยู่อุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ล่ะอยู่ได้ปิดหนี้ธ.ก.ส. 30,000 บาท เป็นมาอยู่5-6 ปี ภาพปรากฏว่าตะกี้ไปอยู่ไสเนาะท่าน เจ้าคือบ่มาแต่30 ปีที่แล้วเนาะ โตพอหยุดจนว่า ผิวนี่คนดำๆจนว่าเหลืองเนาะ นอนยามมื้อคืนนอนที่นอนบ่ได้พี่น้อง นอนที่นอนบ่ได้ นอนเสื่อบ่ได้ ปูสาดนอน เอา ลูกเมียนอนทั้งที่นอนนอนทั้งเสื่อพ่อยุทธนอนอยู่สาด เพราะว่าอะไร มันนอนที่นอนนั่น ที่นอนนั่นบ่ได้มัน เจ็บ เจ็บในเนื้อในตัว ต้องนอนพื้นแข็งๆลำบาก
ลำบากอีหลีเด้อพี่น้อง แล้วเฮียนกันเลี้ยวขึ้นเทิงฟ้าให้เห็นดาว
เดี๋ยวก็ทั้งฟ้าเห็นดาวฝนตกมาถือกระป๋องกระแป๋ง
เอาไปต้งไว้
เอาไปตรง ล้มมาบัดนี้ผลไปอาศัยเฮียนผู้อื่นครับ
แม่น
เด็กปานใดก็หอบลูกมาได้ชมพู่ผู้ขาและตัวลูกผู้ขา ลูกข่อยก็ลูกง่ายง่ายอีหลายนะลูกลูกลูก
ลูกป้องแยงขึ้นพ่อก็อุ้มลงไป
เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8นี่พี่น้องฝนไม้ฟ้าไม้เที่ยงคืน เสียงลมอึดอึดมันดังเฮียนเฮาสูงเนาะมันก็ดังวีวีอยู่ปองเนาะ พอยุทธก็สิย่างออกมาส่องเบิ่งโอ้ยโยมเฮียนกูไปซะ เนาะซั่นดอก ก็ไปอาศัยเฮียนยายเต้าเฮียนยายเบา
ปลุกลูกลูกก็บ่ให้เดะ
ปลุกลูกก็บ่ให้ลูกผู้ขาบ่ให้ครับชมพู่ ปลุกกัน
ต้องแย่งขึ้นพ่อก็อุ้มลงรถลงเรือนไป
งองแงงขึ้นว่าก็อุ้มล งเฮียน ฝนสงบแล้วแต่ก็จังอุ้มลูกมา ก็บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้นะวันนี้พ่อยุทธมีบ้านครับ มีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างเงินกับลูกสาวล่ะคือนางว่าล่ะวันนี้หนูครบรอบ3 ปีหนูมีเงินแล้ว
ถึงสิว่าเรือนบ่ใหญ่บ่มี
มีแต่เราแต่บ้านผมตอนนี้มันเป็นบ้านอบอุ่นไหม
รถหรูเออ
เราเอิ้นบ้านมีความสุขเนาะ มันบ่แม่นบ้านมีทุกข์ เราไม่ได้มองกลับไปที่บ้านว่าหนี้สินเนาะตอนนี้เขาสิหาเงินส่งบ้านเขาสิหาเงินส่งนั่นนะ คือมันเป็นบ้านที่อบอุ่นมากตอนนี้มันได้มาทุกอย่างมันมา ที่ว่าได้มานำเจ้านางน้อยก็ว่าได้พี่น้อง หลังจากนั้นเขามาพยุทธ์ตัวนี้ก็คือขอบคุณ ไปนั่นแหละขอบคุณนายแม่ขอบคุณพ่อสงกรานต์ขอบคุณบอสโจซอนุชขอบคุณ
ขอบคุณ
ครอบครัวนะครับของสาวน้อยที่
ค่ะ
ให้มีมือดีแล้วให้อยู่มาฮอดมือนี้ได้คือกันคันพอยุทธตัดสินใจแต่มือพุ่นวันนี้ก็ เฮาก็คือสิอยู่หม้องเก่าล่ะเฒ่า เนาะต้องขอบคุณบ้านสาวน้อยก่อน เพราะว่า คันมื้อนั้นเฮาออกไป
เราบ่หวนกลับ
เฮาบ่หวนกลับขึ้นมาทางหลังซึ่งวันนั้นพอยุทธออกไปโดยที่ทั้งร้องไห้ด้วย ก็ได้แม่ติ้งละเตือนเฒ่า แม่นบ่ เฮ้ย ตะกี้บ่เอิ้นกันเฒ่าเนาะตะกี้เอิ้นกันเฮ้ยเพราะมันก็วัยรุ่นอยู่เนาะ
อืม
เฮาสิไปจังได เกิดให้ดีเด้อ ซึ่งมันก็สับสนมากขนาดนั้นเราไม่มี อะไรมันคือมันมองไปทางไหนมันมืดมืดมดมืดมิดไปหมดอะคนเฮาคันมันบ่มีเนาะ ก็เลยมองไปข้างหลัง ไม่มีอะไรก็เลยเอากลับขึ้นมา แต่บอกว่าท่านออกได้บอกอยู่นี่ก็ว่าท่านออกแต่ว่ามันถอดใจไง เราเคยถอดใจ มันจะออกไปแล้ว แล้วถ้าเมื่อนั้นออกก็คือสิบ่เห็น
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งบ่เห็นลูกสาวณมือนี้คือกัน นะครับแล้วหลังจากที่เรากลับมา สู้ต่ออีกอยู่หลายปีเติบแต่ว่ามันก็ มันทุกข์อะ ทุกข์ใจทุกข์ไม่มีความสุข ทุกข์หา ได้ไม่มี มีก็พอได้ใช้บ่มีพอได้เก็บ ลูกเต้าอนาคตไปทางหน้าลูกชายก็ ยังสิต้องเรียนสูงไปอีก ลูกสาวก็ยังตัวน้อยอยู่ มองไปทางหน้ามันบ่มีอนาคตอีหยังเลย แล้วเราก็ต้อง
ไปทางนั้นมืดมืดมน
มืดมน แม่นมืด มืดมนมืดนั่นไปทุกอย่างครับ สู้แต่ละวันสู้พอหยุดได้เงิน ออกไปรับจ้างมาก็คือเด้ให้มือแม่ติงไป รับจ้าง อัน10 มื้อ9 มื้อ10 มื้อเพิ่นออกเทื่อนึงสิ
ซื้อกับข้าวกับน้ำ
ก็ถือมาให้ใส่มือแม่ติง นี่เด้อได้มานี่เลย
แต่ว่าใครแน่แต่กี้เราบ่มีหนี้มีสินแต่กี้พี่น้อง เพราะว่าเราบ่มีเงินเราก็เลยบ่กล้า
เลยบ่กล้ายืม
ไปเอาอิหยัง
บ่แม่นดอกเฒ่าไปยืมอยู่เคยเอาให้เคยเอาใบให้ใบหน้าไปจำนองแต่เขาก็ให้เรามาแค่ นั่นละ30,000ละไป หลายสุดแล้วเด้อนั่น บ่แม่นเขาว่าเอาสับเขาว่าให้ หน้าตอนนั้นที่เอาไปจำนองนั่นก็อยู่ประมาณ5 ไร่พุ่นเด้
อะไรกว่า
5 ไร่กว่า เขาให้มาแค่30,000พี่น้อง30,000จะเป็นอีหยังได้ดอก นั่นล่ะ แต่เลยมัน ถอดใจแล้วถ้าวันนั้นไปวันนี้ ก็สิคือเก่า เขาก็ยังสิอยู่
อืม
มันสิมีกรรมมีบุญมีกรรมต่อกันอยู่ในคนเฮาเนาะแม่นบ่
มีล่ะเนาะ เนาะพี่น้องมี
เส้นทางมันจะมาบรรจบพบกันอยู่หม่องนี้ คือกันกับอุ๋งอิ๋งลำบากแต่อุ๋งอิ๋งลำบากมานั่งลำบากมาบ่โดน บ่โดนคือเท่ากับชีวิตนั่งนะ15 16 ปีที่พ่อมาแต่ว่าของพ่อแม่เพิ่นก็บ่เฮาก็บ่รู้จักหรอกว่าเพิ่นลำบากมาส่ำใดแต่จังได๋ก็บ่สู้พ่อยุทธแท้ๆแม่หน่อยพ่อเอกนี่ก็
ลำบาก
คันสิเว้าก็คือลำบากสู้พ่อยุทธกับแม่ติ๊กบ่ได้ที่ใส่กรรมใส่เวรมาเด้ อุ้ยเอิ้นว่าใส่กรรมใส่เวรเลยเนาะ
ตอนนั้นตัวเนาะพี่น้อง ก็มีแต่กรรมแต่เวรตัว เราจังสิได้
มันจังสิได้มาพ้อกันเนาะ
เป็นจั่งซี้เออ
แล้วหลายผู้หลายคนอยู่ในวงการก็ บางคนก็ประสบผลสำเร็จบางคนก็ชีวิตล้มเหลว บางคนก็ ไร้ญาติขาดมิตร ไปมืด พอหยุดเห็นทีมงานเก่าๆนี่เคยอยู่น้ำกันเคยร่วมงานน้ำกันมีสิ่งดังมีเสื่อม บางครั้งก็น้ำตาตก กับวิถีชีวิตของเขาผู้ที่เพิ่นห่างมีก็เอาดีใจนำแต่ส่วนมาก สิบ่ได้ดีนำหมอลำดอกพี่น้อง รุ่นเฮานี่ แม่นบ่
รุ่นพ่อยุทธรุ่นแม่ติ่ง
รุ่นพ่อยุทธอยู่เนี่ยครับจะบ่มีผู้ใดได้ดีนำหมอลำนำอาชีพศิลปิน กล้าเว้าได้เต็มปากครับ บ่มีผู้ใดได้ดีย้อนแม้กระทั่งทุกมื้อนี่ผู้ใดสิว่าลูกสาวพ่อยุทธออกปกป้องตลอดบางคนก็ว่าเอ้าอ้าย ลา
อืม
พอคนก็เกิดก่อนพ่อยุทธเนาะ เกิดก่อนพ่อยุทธก็เอิ้นลา ลาอ้ายว่าเอ้ยว่าบ่ได้เสียงดีอิหยังเด้ มันคือเสียงมันคือไหลหลอไหลลองเสียงคือไหลแท้
คือเสียงมันคือไหลแท้
คือว่าสมเขาเว้า พ่อยุทธก็สิออกตัวตลอดว่าพ่อยุทธบ่เคยว่าลูกสาวเสียงดี แต่ว่านางเสียงบ่คือผู้ใดซั่นดอก แล้วนางมีความพิเศษกว่าหมู่ ก็คือนี่ล่ะ สิ่งที่ข่อยอยู่นำ เจ้าก็เห็นตั๋วว่าข่อยอยู่นำหมู่เจ้า ข่อยมีหยัง แต่ว่าพอหมู่เจ้าออกจากหมู่ข่อยไป พอนางเข้ามา ข่อยมีนี่แหม ข่อยมี
มีตีน
ใส่คอ ใส่แขน ใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ข่อยย่างผ่าบ้าน ข่อยก็บ่อยากอายคน ซุมื้อนี้ ย่างผ่าบ้าน ข่อยบ่ได้อยากอายคน ข่อยมีทุกสิ่งทุกอย่าง